เนี่ย
โอเคบ้าง
ใครวะ
สวัสดีคุณเราเอง
ห้องเต็มแล้วค่ะขอโทษด้วยนะ โอ้ย ใครมันลากมา ฮัลโหล เฮ้ย คุณโทเดี๋ยวในเก่งอยู่ไหนอะ ในเก่ง ในเก่งอยู่ไหนอะ ในเก่งอยู่ไหนอะ
เท้าเลยออกพี่มิว
ใช่ครับยีท อ้า จะบ้า เฮ้ยอะไรอะเสื้ออะไรอะ
อยากเป็นแบบวัยรุ่นไหวชิงนะ
เสื้อเอ็นดูเสื้อ
เป็นวันเข้า
เนี่ยพี่มิวอะเวลาคุยกับเพื่อนสนิทอะพี่มิวจะเรียกเพื่อนอย่างนี้เลยไอ้แก่
ชอบดูไลฟ์สดที่สุดๆ
ขอบคุณนะลูน่าขอบคุณครับ
มาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ แหมไม่ใช่ละเอิร์ธฮัลโหล พี่ยู map อะไรอีเวทครับอีเวทห้องเต็มแล้วหนูพี่มิวบอกห้องเต็มแล้ว
เดี๋ยวมานะครับ
พี่มิวบอกห้องเต็มแล้วนะ
มาลีอีเวทเท่าไหร่หรอครับ
พี่อะพี่เวลอีเวทเท่าไหร่109ครับ109เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก
ตอนแรกจะว่าจะเข้ามาดูว่าพี่ไลฟ์ไหมแต่ต๊อกมีปัญหาเลยต้องลบโหลดใหม่
อ้าวเหรอ เสียใจจัง
ออร่า 5
ผมเหินเปฮะ อุ๊ย โอ้ย
ไอครับ ผมเหินเป็น
แต่ผมลืมก่อน โอ้แต่ไม่ได้
เราจะปล่อยพี่แห้งตายอย่างนี้ไม่ได้นะ
อายุเป็นแค่ตัวเลข
เอ้าเราไปทิ้งเขาเรา อะอันนี้มิวอะไรเนี่ยคุณแจ๊คเหรอใช่ไหมคนที่มิวเจอเมื่อวานอะน่าจะใช่ปะ ใช่ไหม ไอ้น้อง เมื่อวานมิวไปป่วนเหรอ
แกพี่ทันเครื่องหมายตัวหนอน แอดแคมแคม ใช่
ใช่เหรอ
ถ้าพี่ทันเครื่องหมายตัวหนอน
อ๋อเสียใจด้วยนะห้องเต็มไวมากเลยขอโทษด้วยนะ ถ้ามันได้100 คนมิวก็จะสร้าง100 คน <laughs> แต่มันสร้างไม่ได้ไง
สิ่งที่สำคัญวัย
แน่นอน นี่ เอ้ยใครอะนายเก่งเหรอ เฮ้ยนายเก่ง โคตรเท่อะ เฮ้ยทอมล่วงทอมล่วงไปช่วยทอมก่อน
ไม่เตะดีครับ
อ้าย ทอมทอมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโทมัสโทมัสพี่มิวก็อ้าพี่มิวกำลังไปช่วยทอมเฮ้ยมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่า
ส่วนผมปล่อยพี่ไป
ส่วนผมปล่อยพี่ไปใช่เหรอ ขอบคุณนะโมจิขอบคุณนะ
คุณมิวคุณมิว
โอ้ย โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะขอบคุณครับ เอา
รหัสหนูโดนแฮ็ก พอล่า
พอล่าขอบคุณครับไม่จุ๊บมั่ว เอ้ยคุณโบเจต้าสวัสดีครับขอบคุณนะขอบคุณ คุณโบเจต้าหายไปนานมากแบบ วันเกิดมิวก็ไม่มาหาอะไรเงี้ยมิวก็รอคุณโบเจต้า
รหัสหนูโดนแฮ็ก
คิดถึงคุณโบเจต้ามาก
พอล่า
ผมชื่อเจกที่เล่นกับพี่ไง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะคุณโบเจต้าขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาแล้ว เศร้าอ่าวหวานเย็นไม่ตอบแชท
ซาวาหวานเย็นไม่ตอบแชทนี่มีหวานใจแล้วเหรอ ขอบคุณครับน้องเวอร์ขอบคุณนะจุ๊บมะ
ขอตูด
ไม่เป็นไรครับ ก็นึกว่าลืมกันแล้วอะไรเงี้ย
พี่ฮิโก้
ก็นึกว่าลืมกันแล้ว
พี่สู้สู้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมไปเตรียมของและ
นี่เตรียมของมา เอ้ยขอบคุณครับคุณโบเจต้าขอบคุณนะแต่คุณโบเจต้าเหมือนติด
รหัสหนูโดนแฮก
top 10 อยู่ปะ
เลย ติดตามแล้วเด้อ
ขอบคุณครับ แต่เหมือนคุณโบเจต้ายังติด top 10 อยู่ไหมมิวไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือหลุด top 10 ไปแล้วไม่รู้
คุณมิวคุณมิวคุณมิว
พี่มิวอยู่จังหวัดอะไรคะ
กำแพงเพชรครับ
ตกไปเยอะมากมากมาก
ใช่ตกไปเยอะมากเนี่ยคนมีความรักก็งี้แหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมิวไปแล้ว
เดี๋ยวจดค่าไปเที่ยวก่อน
นี่
ตามแล้วนะ
จดค่าไปเที่ยวก่อนเนี่ยพอเรื่องเที่ยวทำได้ดี
ผมชื่อแจ็คที่เล่นกับพี่ไง
มีหวานใจด้วยไงมันก็เลยลืมพี่มิ้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว
เพราะ <laughs> ใช่แม่ พอมีหวานใจก็ลืมพี่มิ้วแล้วอะไรเงี้ย
พี่ชื่ออะไร
พี่มิ้วครับ
อยู่ใกล้ๆจังหวัดผมเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพมสวัสดีครับ
พี่รับหนูเป็นเพื่อนด้วยนะ
ไม่รับนะ
แอม เสียงหวานจังคะ
สีหวานเสียงหวานจังไม่หวานไม่หวาน เสียงไม่ได้ใส่น้ำตาลไงก็เลยไม่หวานสวัสดีค่ะแหมเอิร์ธเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
พอเรื่องรอไม่แก้55บวก
พอเรื่องรอไม่แก้มิวตามไม่แก้รอไง
โหยิ่งแหละ
พอมิวเป็นครูไงพอมิวเป็นครูไงมิวเลยให้ตามแตามแก้เราอะเฮ้ยขอบคุณค่ะคุณโปเตต้าเมียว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 
เหนียวเหนียว
เมียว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  ขอบคุณค่ะพันนี้ขอบคุณนะ เมียว
พี่มิวอายุเท่าไหร่
ขออนุญาตไม่บอกนะ
พี่ไม่รับแอดหรอฮะ
ไม่รับ add ครับ
หนูอยากเล่นด้วย
follow แล้วจอยมาได้เลย ห้องเต็มแล้วค่ะพี่ห้องเต็มแล้วนะ ต้องมาตอนพี่ไลฟ์ต้องมาพี่ก่อนแบบประมาณ ไอสิทธิชัย ถ้าเป็นชื่อ account นะไอสิทธิชัยอ๋อเป็นชื่อแอดมินไม่ใช่ชื่อมิว
ค่าน้ำมัน2,000
นี่ค่าน้ำมัน2,000นี่นั่งคิดนั่งคิด ขอบคุณอาน้องคนนี้ด้วยนะสำหรับอาใจส้มด้วยนะคะขอบคุณนะ
ลืมไปเครื่องบิน
นี่ลืมไป แหมขึ้นเครื่องบินเลยเหรอ
อยากเล่นด้วย
เอ้ยขอบคุณค่ะคุณเบอร์ต้าขอบคุณนะเมียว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  ขอบคุณค่ะพายกระซิบขอบคุณนะจุ๊บะ
หัวใจ
ค่าเครื่องบิน1,000นี้ เขาขึ้นเครื่องบินนะทุกคน ขอบคุณครับคุณเก่งขอบคุณนะ โอ้ยโอ้ยว่าไงเอ้ยฮันนี่ พี่เวลเท่าไหร่ พี่เวลเท่าไหร่หรอ
ผมมีกิจต่อพี่ไปละครับแป๋ว
โอเคค่ะบ๊ายบายนะ ตอนนี้เวลาบิดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้พี่ฟังเพลงแนวไหนครับ
ถ้าปกติพี่ไม่ได้ฟังแนวนี้นะแบบว่าอันเนี้ยแบบพี่เอาไว้เปิดตอนเล่นเกม ถ้าพี่จะฟังเพลงพี่จะฟังอีกแนวหนึ่งพี่จะ ฟังได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษอ่ะแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย ฟังได้ทั้งสามภาษา
พอดีผมชอบฟังเพลงแนวนี้ครับ
พี่เวลเท่าไหร่หนูเวล500
หนูเวล500อ๋อ
สิริไม่อ่าน
เอ้ยขอบคุณครับไพกระซิบขอบคุณนะจุ๊บเมียว
ไปแล้ว
โอเค bye bye ไอบอส อะไรเนี่ยฮัลโหล ขอบคุณครับฮันนี่ขอบคุณนะเมียวเมียว
ทำไมครับ
พี่ชื่อมิวค่ะพี่ชื่อมิว
ลุยเลยครับ
bye bye นะ พี่เปิดจอยไหมก็เปิดจอยนะแต่ว่าห้องเต็มแล้วขอบคุณครับไพกระซิบขอบคุณนะอะไรวะ
แอดรับโดเนทเวล 109ครับ
จุ๊บมะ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 
สิริไม่อ่าน
นี่ไงขอบคุณครับไพกระซิบขอบคุณนะเมียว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  พี่มิวลืมบอกว่า18:59 น.พี่มิวเดินได้
พี่ครับห้องเต็ม
ใช่ห้องเต็มแล้ว
บายครับ
บายครับ ไม่งั้นก็ต้องรอรีเซิร์ฟไม่ไม่ค่ะแม่เก่ง เดี๋ยวคลิปมิวทำให้นะ
พรุ่งนี้พี่ไลฟ์ไหมฮะ
ไม่ไรครับ อาจจะให้แอดมินมา
รอทั้งสองคนเลย
เดินได้แล้ว
อ๋อโอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เจอนะคุณอู๋
ผมชื่อแจ็คที่เล่นกับพี่อะ พี่
ออโต้ ออโต้ จะเรียกคุณอู๋อะไร เห็น AU ไงเอ้ยอ่านว่าอู๋
จำผมได้ไหม
อ้า
ออล่า
มิชู
พอล่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มอีกแล้ว ล้มเก่งมากเลยอะ
เห็นหนูไหมหนูหัวโล้น
ใครจะเข้ามาเหลือ
เป็นเพื่อน Roblox ได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องสมัครสมาชิกไม่ก็ส่งปืนพ่นเงินครับผม
คุณมิวคุณมิว คุณมิว คุณมิว
อันนี้เป็นข้อจำกัดของแอดมินนะ
พี่ไลฟ์ไหมค่ะ
พรุ่งนี้พี่ไลฟ์ไหมไม่น่าไลฟ์